กูขอให้มึงแพ้กูขอให้เครื่องมึงพัง มีคันที่ปล่อยควันพิษกูขอให้มึงแพ้ขอให้มึงล้มโค้งแรกกูขอให้เครื่องมึงพัง ผลการแข่งขันเอ็มเอ็กทูโอลือมือใหม่ที่หนึ่งแปดห้าขึ้นเวทีที่สองแปดหกที่สามสี่เก้าที่สี่สามแปดที่ห้าสี่สามที่หกสี่หนึ่งหนึ่งและที่เจ็ดหนึ่งสองห้ามา ไอ้หนุ่มว่าไง อ่ายืนเลยยืนโพเดียมหน่อยเจ๊ตาย ก็เจ๊ตายไม่ลงเขาก็เลยขึ้นกันไม่ได้เจ๊ตายก็ใหญ่ขนาดนั้นอ่าขึ้นเลยนักแข่ง นักแข่งยืนโพเดียมครับมาครับ ขึ้นเลยครับนักแข่งฮะไอ้นิวมา อ่านักแข่งขึ้นโพเดียมไปด้วยนะครับเราอุตส่าห์จัดไว้ให้เอากันแล้ว ขึ้นเลยครับอันดับที่หนึ่งมาแล้ว ที่สองมามาพงษ์อนันต์โอ้ยวันนี้กูไม่ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วมันเข้าที่หก อ่า สารออกมอบรางวัลให้ผมหน่อย อ่ะมอบได้เลยใครยังไม่มาก็ข้ามก่อนมอบได้มอบได้ เออที่สามมาด้วยที่สาม โอ้ทางนี้ก็มอบรางวัลในสนามก็ใส่กันเต็มๆไม่ลดลาวาศอกกันเลยอัมธนาวุฒิอินทิตานี่ท้ายบ้านงามขึ้นก่อนโอ้ตามมาด้วยช่างมอสคมสันสุนทรอาอูช่างอ้อมอาอูช่างอ้อมก็เข้าไปด้วยโอ้แล้วก็ยังมีเจ้าปื้มครับเจ้าปื้มธวัชชัยชนะการมาผมเหน่งก็มาไอ้นพรุษพงกูจะทำยังไงหนีไอ้ปอกิจใดก็ยังไม่ออกกูนี่ปวดหัว วี ไอ พี ห้าสิบปีเอารถเข้า วี ไอ พี ห้าสิบปีเอารถเข้า เนี่ยเป็นไปได้อยากให้พร้อมใจกันขึ้นรับรางวัลอย่างเงี้ย โอ้ ทั้งหาทั้งอ้อมเลยเนาะวันนี้กวาดเรียบเลยเนาะทั้งหาทั้งอ้อมเลยขอบคุณ อ้าวคุณต่อไว้นี่เลย รู้กัน เรียบร้อยเดี๋ยวไปฟังผล ไอ้ไอ้จ๊อบแจ๊บมึงนี่ไม่ขี่เลยไงรถแข่งเนี่ย ตั้งแต่มีความรักมึงนี่ไม่ขี่เลยไงรถ